ครับมาหลังเกมกันที่อีกคู่นะครับ อุบล ยู เอ็ม ที เปิดบ้านพ่ายโปลิศเทโรไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง นะครับผม
คู่นี้ก็เล่นกันค่อนข้างสนุกสูสีอีกหนึ่งคู่นะครับโปลิศเทโรเนี่ยมาเล่นด้วยความกดดันนะครับเพราะว่าคู่แข่งในการลุ้นหนีตกชั้นเมื่อวานนี้มีแต้มกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพัทยาชัยนาทนะครับรวมถึงบางกลาสทำให้โปลิศเทโรลงสนามในเกมวันนี้เนี่ยพบกับทีมที่อยู่อันดับล่างกว่าเขาทำให้เทโรเล่นด้วยความกดดันคือต้องบุกมาเก็บสามแต้มให้ได้เท่านั้นนะครับซึ่งก็ทั้งสองทีมเล่นกันค่อนข้างกดดันนะครับมีโอกาสได้ลุ้นประตูเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดเจนมากนักแต่เป็นเทโรที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนดูเหมือนจะเป็นเกมง่าย
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อ่า ใช่ อ่า
ของเทโรแล้วนะครับแต่อุบลก็มีฮึดมาตามตีเสมอได้และเกมทำท่าว่าจะจบลงด้วยผลเสมออยู่แล้วนะครับแต่ด้วยความที่สถานการณ์บีบให้เทโรต้องเก็บสามแต้มให้ได้สถานเดียวเท่านั้นพวกเขามาฮึดในช่วงท้ายเกมแล้วก็มาได้ประตูชัยจากการโหม่งของไมเคิลเอนดี้นาทีที่แปดสิบแปดทำให้เทโรเนี่ยยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นหนีตกชั้นอยู่ขณะที่อุบลเองเนี่ยคงจะต้องยอมรับกับการที่จะต้องไปเริ่มใหม่ในลีกล่างฤดูกาลหน้าแล้วนะครับ
ครับ อืม อ่ะ ครับผม